คุณผู้ชมครับผ้าไหมทอมือหลากหลายลวดลายที่ผ่านขั้นตอนและกระบวนการผลิตอย่างพิถีพิถันจากพระกระแสรับสั่งและทรงชื่นชมจนกลายมาเป็นแรงผลักดันและพลังในการอนุรักษ์และต่อยอดผ้าไหมทอมือของกลุ่มผ้าไหมทอมือพื้นที่ราบเชิงเขาบ้านใหม่ไทยพัฒนาที่จังหวัดสระแก้วติดตามรายงานจากคุณสุนันทาบำรุงสวนครับ
คุณผู้ชมคะจากไหมมีชีวิตแบบนี้นะคะผ่านการเลี้ยงอย่างดีจนได้เส้นไหมที่ดีมีคุณภาพผ่านการทอด้วยมือของกลุ่มผ้าไหมทอมือพื้นที่ราบเชิงเขาบ้านใหม่ไทยพัฒนาจังหวัดสระแก้วค่ะ
เสียงกระสวยที่พุ่งไปบนกี่ทอผ้า ฟื้มและเขาฟื้มสลับสับเปลี่ยนไปตามแรงย่ำเท้าเพื่อให้ได้ลวดลายที่งดงามทั้งแบบดั้งเดิมแบบลายผีเสื้อและดอกแก้วสัญลักษณ์ประจำจังหวัดสระแก้วถูกหยิบยกมาอยู่บนผืนผ้าไหมจนกลายมาเป็นเอกลักษณ์ของผ้าไหมทอมือกลุ่มผ้าไหมทอมือพื้นที่ราบเชิงเขาบ้านใหม่ไทยพัฒนาจังหวัดสระแก้ว
เริ่มต้นจากคุณแม่เนาะคุณแม่ ทำทำใช้เองเลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมก็มาสาวเส้นไหมแล้วก็ มาทอเป็นผ้าสวมใส่กันก็ดีใจภาคภูมิใจที่พระองค์ท่านช่วยสนับสนุนนะคะก็ตรัสว่าถ้าอยากจะทำก็ จะมีไหมมาให้มามาให้ทอคือเราส่งผ้าเข้าไป แล้วก็จะมีเส้นไหมตามมา ก็รวมตัวกันเป็นสมาชิกก็ชาวบ้านที่นี่ก็ สนใจกันทุกคนเนาะก็คนไหนที่มีฝีมือก็เอาเข้ากลุ่มมาแล้วก็ พระองค์ท่านก็ให้ทหารมาช่วยดูแลในในกลุ่ม รู้สึกภูมิใจดีใจที่พระองค์ท่านคอยดูแลพวกเราเนาะ แม่ตื้นตันมากค่ะ จะไม่ลืมพระคุณท่านค่ะ
จากตัวไหมที่ผ่านการเลี้ยงอย่างพิถีพิถันได้มาซึ่งรังไหมสีเหลืองทองก่อนนำมาต้มและสาวให้ได้เส้นไหมที่ติดกันเป็นเกลียวพร้อมทั้งฟอกย้อมขึ้นลาย ทั้งหมดคือกระบวนการที่ทำจากใจเพราะคิดเสมอว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงส่งเสริมให้คนในชุมชนได้มีอาชีพมีรายได้พร้อมส่งเข้ามูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ
ทำเส้นไหมจ้ะเวลาเวลาถือน้ำร้อนมันก็ขึ้นมาเองมันถ้าเราไม่ทำอันนี้มันก็ไม่มีเส้นไหมไปทำ ดีใจแบบที่เรา เราทำ แบบว่าเราทำได้แล้วก็มีคนมาดูงานแล้วเราก็ทำขายได้ส่งได้นะจ้ะ จะมีรายได้ด้วยและได้เสริมจ้ะ
เส้นไหมแท้จากธรรมชาติที่ย้อมและทอเป็นผ้าเนื้อละเอียดเรียบ สีไม่ตก เนื้อแน่น เงางาม ซักแล้วไม่หดตัว คือเครื่องการันตีและความภาคภูมิใจของชุมชนอีสานพลัดถิ่น กลุ่มผ้าไหมทอมือ พื้นที่ราบเชิงเขาบ้านใหม่ไทยพัฒนา ที่ปัจจุบันพร้อมจะสานต่อและต่อยอดการทอผ้าไหมทอมือไม่ให้หายไปจากชุมชน
คุณผู้ชมคะและนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ผ้าไหมทอมือนะคะที่ได้มาจากกลุ่มผ้าไหมทอมือพื้นที่ราบเชิงเขาบ้านใหม่ไทยพัฒนาจังหวัดสระแก้วโดยเฉพาะผ้าไหมผืนนี้นะคะที่มีลวดลายผีเสื้อและดอกแก้วที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ตรัสกับชาวบ้านให้ทอขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ประจำจังหวัดสระแก้ว ต่อพงษ์พจนานนท์ถ่ายภาพสุนันทาบำรุงสวนรายงาน